สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเหล่าซืออีกแล้วนะ มาเจอเหล่าซือก็ต้องมาเรียนภาษาจีนกับเหล่าซือนะคะ เด็กๆ สไลด์แรกค่ะ快乐学汉语快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนนะ อ่ะอันนี้นะคะเราอยู่ในบทที่2นะคะ บทที่2ของเราก็คือ第二课นะคะ第二课ก็จะเป็น课堂用语课堂用语ครั้งที่แล้วได้เรียนคำศัพท์ไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้ลองเขียนภาษาจีนกันแล้วด้วยนะคะทีนี้เราจะมาเป็นประโยคกันบ้างนะคะ มีประโยคแบบ มีหลายคำในหนึ่งประโยคนะคะมาดูคำแรกกันก่อนนะคะคำนี้ค่ะช่างเคอช่างเคอแปลว่าเข้าเรียนนะคะ เข้าเรียนคำต่อไปนะคะคำว่าเซี่ยเคอเซี่ยเคอแปลว่าเลิกเรียนนะคะ แล้วก็คำต่อไปค่ะ同学们起立เคยได้ยินกันแล้วใช่ไหมคะ起立ก็同学们起立ก็จะแปลว่านักเรียนทั้งหมดยืนตรงนะคะ ต่อไปค่ะ老师好老师好แปลว่าสวัสดีครับหรือว่าสวัสดีค่ะคุณครูนั่นเองนะคะคำต่อไปนะคะ同学们好同学们好แปลว่า สวัสดีนักเรียนทั้งหลายหรือว่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะขอทวนคำศัพท์นิดนึงนะคะ เมื่อกี้เลยนะคะคำว่าช่างเคอช่างเคอแปลว่าเข้าเรียนนะคะ ต่อไปเสี่ยเคอเลิกเรียน同学们起立แปลว่านักเรียนทั้งหมดยืนตรงนะคะ แล้วก็老师好แปลว่าสวัสดีครับ หรือว่าสวัสดีค่ะคุณครูนั่นเองนะคะ ต่อไป同学们好同学们好แปลว่าสวัสดีนักเรียนทั้งหลายหรือว่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะทีนี้เนี่ยนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อสักนิดหนึ่งนะคะคำที่หนึ่งนะคะคำว่าช่างเคอ ช่างเคอออกเสียงด้วยนะคะ จะได้ฝึกอ่านนะช่างเคอแปลว่าเข้าเรียนนะคะคำต่อไปค่ะเสี่ยเคอเสี่ยเคอ แปลว่าเลิกเรียนนะคะคำต่อไปนะคะ同学们起立同学们起立แปลว่านักเรียนทั้งหมดยืนตรงนะคะ หรือว่ายืนขึ้นก็ได้นะ ต่อไปค่ะ老师好老师好แปลว่าสวัสดีครับหรือว่าสวัสดีค่ะคุณครูนั่นเอง ต่อไปนะคะคำที่5นะคะ同学们好同学们好แปลว่าสวัสดีนักเรียน ทุกคนหรือว่าสวัสดีนักเรียนทั้งหลายนั่นเองนะคะทีนี้คำว่าช่างเคอเนี่ยก็คือแปลว่าเข้าเรียนหรือว่าตอนนี้กำลังเริ่มเรียนแล้วนะคะต่อไปเซี่ยเคอก็คือเลิกเรียนนะคะจะเป็นเลิกเรียนในแต่ละวิชาก็ได้หรือว่าจะเลิกเรียนตอนโรงเรียนเรียนเสร็จ1วันแล้วก็ได้นะคะใช้คำนี้ได้เลยนะคะต่อไปคำที่3ก็จะเป็น同学们起立同学们起立อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของใครคะหน้าที่ของปานจางใช่ไหมคะปานจางก็คือของหัวหน้าห้องนะ เป็นหน้าที่ของปานจางที่ต้องพูดใช่ไหมตอนที่เราจะเข้าห้องเรียน同学们起立ต่อไปคำที่4ก็จะเป็นเราชื่อหาวอันนี้นักเรียนก็สามารถพูดทักทายเราซื้อได้ทุกที่เลยนะคะไม่ว่าจะอยู่แค่ในห้องเรียนอยู่เจอเราซื้อนอกห้องเรียนก็สามารถพูดคำนี้ได้นะคะเราชื่อฮาวนะคะเราชื่อฮาวแปลว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณครูนะคะใช้ได้ ทุกตอนทุกเวลานะคะไม่ได้กำหนดช่วงเวลาอะไรนะคะเราชื่อฮาว ต่อไปค่ะคำที่5同学们好สวัสดีนักเรียนทุกคนเนี่ยอันนี้จะ เราซื้อจะเป็นคนพูดเองก็ได้นะคะเหมือนอย่างเช่นตอนที่เราซื้อเข้าห้องเรียนไปแล้วเราซื้อก็จะพูดว่า同学们好เหมือนตอนต้นคลิปใช่ไหมคะก็จะแปลว่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนั่นเองนะคะทีนี้ถ้านักเรียนเนี่ยจะมีการแบบออกมา present งานหน้าห้องเนี่ยนักเรียนก็จะเป็นคนพูดคำนี้ได้เหมือนกันนะคะ同学们好ก็จะแปลว่าสวัสดีเพื่อนร่วมห้องในห้องเรียนของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้ได้รู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ5คำแล้วก็มีประโยคสั้นๆด้วยนะทีนี้นะคะมีการบ้านด้วยค่ะครั้งที่แล้วนะคะเราซื้อให้จดไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราซื้อก็ให้จดไปเหมือนเดิมนะคะ5ข้อเมื่อกี้เลยนะคะเขียนทั้งตัวอักษรจีนพินอินคำแปลนะคะเขียนทั้งหมดเลยนะคะที่เราซื้อให้ไปนะคะเราซื้อรวบรวมมาแล้วนะคะอยู่ในสไลด์นี้สไลด์เดียวนะคะ จดลงในสมุดนะคะแล้วก็ถ่ายส่งมาให้เราซื้อเหมือนเดิมนะมี5ข้อเมื่อกี้เลยเหมือนที่เราซื้อได้อธิบายไปเลยนะคะนักเรียนก็เขียนตัวอักษรจีนเขียนพินอินทั้งหมดเนี่ยแต่ในแต่ละบรรทัดไปเลยนะแล้วก็เขียนคำแปลภาษาไทยด้วยนะคะแล้วก็เวลาเขียนเนี่ยลองฝึกออกเสียงออกมานะคะจะได้แบบ จะได้ฝึกอ่านไปในตัวนะคะ ทีนี้ ถ้านักเรียนคนไหนที่ค้างงานของเราซื้อนะก็อย่าลืมทำงานของเราซื้อมาส่งด้วยนะคะส่วนคนที่ทำงานครบทุกครั้งนะก็คือเก่งมากๆเลยนะคะ ทีนี้นะคะการสอนภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกับเราซื้อมีหน้าใหม่ในครั้งหน้านะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ